ระเบียบวาระที่ 7 เรื่อง พิจารณาแต่งตั้งผู้ตรวจบัญชีสมาคม ประจำปี 2568 อาศัยอำนาจตามข้อบังคับสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขไทย ข้อ 32 สมาคมจะแต่งตั้งบุคคลที่เหมาะสมเป็นผู้ตรวจบัญชี โดยความเห็นชอบของที่ประชุมใหญ่ และต้องรายงานผลให้คณะกรรมการทราบทุกเดือน ผู้ตรวจบัญชีจะได้รับค่าตอบแทนตามที่สมาคมกำหนด โดยมีผู้สมัครเป็นผู้ตรวจบัญชีสมาคม ประจำปี 2568 จำนวน 2 แห่ง 1. บริษัท SDB Consultant โดยนายสุวัชชัย ยืนชีวิต ผู้สอบบัญชีรับอนุญาตเลขที่ 5697 ประสบการณ์ตรวจสอบบัญชี สสธท ปี 2559 ถึงปี 2566 เสนอราคาตรวจบัญชี จำนวน 60,000 บาท 2. สำนักงานบุญประภาการบัญชีและตรวจสอบ โดยนายชัยสิทธิ์ สินวุฒิ ผู้สอบบัญชีรับอนุญาตเลขที่ 3631 เสนอราคาตรวจบัญชี จำนวน 75,000 บาท เสนอที่ประชุมพิจารณาแต่งตั้ง บริษัท SDB Consultant โดยนายสุวัชชัย ยืนชีวิต ผู้สอบบัญชีรับอนุญาตเลขที่ 5697 เป็นผู้ตรวจบัญชีสมาคม สสธท เนื่องจากเสนอราคาต่ำสุด โดยกำหนดค่าตอบแทนจำนวนเงิน 60,000 บาท